เนาะ สุขัง ทีฆายุโก โห อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
จริงวิถีชีวิตของพี่น้องกะเหรี่ยง เวลาจะไปมาหาสู่กันเนี่ย สิ่งแรกเขาถามกันว่ากินข้าวหรือยัง เพราะนั้นก็ว่าการทำบุญด้วยข้าวเขาได้กินอิ่มเนี่ยถือว่าเป็นบุญของคนทุกคน ในเมื่อกะเหรี่ยงก็ถือว่า เขาไม่มีทรัพย์สินเงินทอง เขาไม่มีรถที่ใหญ่โต ไม่มีบ้านหลังที่อลังการ แต่ขอให้มียุ้งฉางที่จะเก็บข้าวเขาก็อยู่ได้ พี่น้องกะเหรี่ยงเนี่ย ถ้าถามอายุ 50 ปีขึ้นไปเนี่ยอดอยากด้วยกันทุกคน แต่เราเห็นความลำบากจากสื่อต่างๆ และก็ได้ยินได้ฟังมาก็คิดว่าเรามาช่วยกันเถอะ เพื่อที่จะมาระดมข้าวเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องแก่งกระจาน ถามว่าแก่งกระจานเป็นพี่น้องในสายเลือดไหม ไม่เลยนะ แต่ว่าเป็นพี่น้องทางสายธรรม พี่น้องกะเหรี่ยงก็มีความรู้สึก เวลาหนาวพี่น้องกะเหรี่ยงที่นั่นก็หนาว เวลาเจ็บป่วยพี่น้องที่นั่นก็รู้สึกเจ็บป่วยเหมือนเดียวกัน ก็เลยคิดว่าเราจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง คือชื่อว่ากลุ่มกะเหรี่ยงภาคเหนือที่เขาจะไปช่วยเหลือ แต่สิ่งที่น่าอนุโมทนาและน่าภูมิใจก็คือว่า พี่น้องกะเหรี่ยงในภาคเหนือ เขาได้รับทราบความลำบากของพี่น้องที่อยู่แก่งกระจาน เขาก็ให้ความสนใจอยากจะช่วยเหลือ สังเกตหรือว่าบรรยากาศของการเข้าไประดมทุน ระดมข้าวเปลือกเนี่ย บางครอบครัวถามว่าข้าวพอกินไหมเขาก็ไม่พอกินนะ แต่เขาเห็นว่าที่นั่นมันลำบากกว่า